สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้ เราปั่นอีกวันหนึ่งครับ โดยวันนี้ไม่มีเป้าหมายครับไม่ไม่ โดยวันนี้ไม่มีเป้าหมายที่จะไปไหนเลย ปั่นชิวๆสบายๆครับ วันนี้ ปั่นไปเรื่อยๆครับ เอากำลังขานิดนึง เมื่อวานนี้ไปขึ้นดอยสุเทพมา ครับ เมื่อวานขึ้นดอยสุเทพมา วันนี้ปั่นสบายๆหน่อยครับ วันนี้ไปปั่นสบายๆหน่อย นะครับถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยติดตามนะครับกดติดตามนะครับ วันนี้จะไปที่ไหนอย่างไร ตามไปดูกันครับ นะครับ คนมักปั่นครับ ปั่นเที่ยว ปั่นเร็วปั่นช้าได้หมดครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวสบายๆปั่นชิวๆครับ นะครับผม ไปกัน คนมักปั่นนะครับครับผมไปครับ วัดต้นผึ้ง สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ ปั่นจักรยานมาเจอวัดวัดหนึ่งสวยงามมาก อยากให้ท่าน เข้ามาดูครับ เข้ามาชมว่า วัดสวยไหม วัด ต้นผึ้งครับ วัดต้นผึ้งตำบลเมืองงาเรานี่เอง วันนี้สวยงามมากครับอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน เคยมาครั้งหนึ่ง ตอนนั้น ยังไม่เปิดไฟมั้ง นี่เปิดไฟแล้วสวยมากครับ ต้นผึ้ง สวยครับ อืม นี่เป็นวัด วัดในต่างจังหวัดนะครับ ตอนคืนสวยครับ นี่เป็นวัดตอนเช้ามามืด สวยดี สวยงามครับ ปั่นจักรยานผ่านบ่อย แต่ไม่ค่อยเข้ามาดู ไม่ค่อยเข้ามาดู สวยงาม สวยงาม อืม เป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งเลยนะ วัดต้นผึ้ง นะครับ ตอนคืนสวยงาม สวยงามมาก นี้คนมักปั่น Channel นะครับ ไม่รู้จะปั่นไปไหนดีหรือว่าปั่นพักผ่อนนะครับ ปั่นมาเจอวัด วัด ต้นผึ้งนะครับ อ่าวัดต้นผึ้ง ตำบลเมืองงาอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดู สวยงาม สวยงามมาก นะครับ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวครับเข้ามา ดู นะครับเราดูรอบๆ พระอุโบสถอีกทีหนึ่งไปครับ ตรงนี้จะเป็นศาลาเล็กนะครับแต่สวยมาก วัดนี้จะอยู่ที่เมืองงานะครับอำเภอ อำเภอเมืองตำบลเมืองงานะครับตำบลเมืองงาอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สวยครับ สวยงาม ปั่นพันปั่นจักรยานผ่านบ่อยนะครับแต่ไม่ได้เข้ามาดู ไม่สวยครับสวย สวยงามสวย วัดหนึ่งเลย เปิดไฟแล้วสวยมาก ทำไมตื่นเช้าจังครับ <laughs> สวยงามครับ ดูครั้งแรกไกลๆสวยครับ พอเข้ามาดูใกล้ๆยิ่งสวย วัดต้นผึ้ง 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 ตำบลเมืองงา อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สวยครับ นี่เป็นอุโบสถ ภายนอกนะครับ ภายนอกสวยงาม ขนาดนี้ ภายในขนาดไหน นี้จะเป็นหอระฆัง หอระฆังของวัดนะครับ วัดต้นผึ้ง ตำบลเมืองงา อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน นะครับ สวยงาม มาตอนคืนสวยมาก ห้วนน้ำมอดจุ่ม อกเย็นใจจีได้มาเยือน วัด ต้นผึ้ง เมืองงา เมืองลำพูน นะคำขวัญ สวยนะ สวยงาม ตัวนี้จะเป็นเหมือนพระปราง พระธาตุนะอยู่ด้านหลังอุโบสถ สวยงาม เมืองลำพูนก็มีวัดสวยสวยหลายที่นะครับ นี่ปั่นมาเจอ ที่นี่ก็สวยสวยมาก วัดดัง สวยครับสวยสวยที่หนึ่งเลยแหละ ถือว่าสวยสวยงามของ อีกวัดหนึ่ง ยิ่งถ่ายตอนกลางคืนด้วยยิ่งสวย เป็นหอระฆังหอกลอง วันนี้ไม่รู้จะปั่นไปไหน อันนี้ข้างบันไดนะครับข้างบันไดทางขึ้นของอุโบสถ สวยงามสวยงามมาก วันนี้เราไม่ต้องปั่นไปไหนครับ เที่ยววัดดีกว่า นะ เดินเข้ามาข้างในพระอุโบสถ องค์พระประธานสวยมาก วันนี้ จะขอเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่า ไม่อยากถอดรองเท้า สวยครับสวยงามมากเลยข้างใน ผ่านมาทุกครั้งไม่เคยเข้ามาดูสักที แต่วันนี้ตัดสินใจเข้ามาดูครับสวยนะสวยมาก วัดต้นผึ้งนะครับวัดต้นผึ้งตำบลเมืองงา ครับนี่คือกิเลนน่าจะเป็นกิเลนนะครับ กิเลน เฝ้าประตูนะ สองข้างทั้งหมดหกตัว นี่กิเลนทอง สวยงาม กิเลนคาบแก้วด้วย สองฝั่งครับ ฝั่งละสามตัวทั้งหมดหกตัว สวยครับสวยมาก ครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่หน้าอุโบสถนะครับ ข้างในเป็นพระประธานสวยมาก ครับแล้วก็จะมีกิเลนเฝ้าอยู่ ข้างละสาม สามตัว นี่คือกิเลนคาบแก้ว หน้าอุโบสถมีทั้งหมดหกตัว ครับ สวยงามครับ สวยงามเลย นะ เป็นวัดหนึ่งที่อยู่ตำบลเมืองงานะครับ สวยงาม วันนี้เป็นทริป เที่ยววัดนะครับ สวยๆกันแล้วกัน วันนี้เป็นทริปวันพักผ่อนนะ เที่ยววัดเรียกว่ามาเที่ยววัด หรือว่าเที่ยววัดที่วัดเมืองงาวันนี้ วัดต้นผึ้ง เมืองงา ตำบลเมืองงา อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน พามาเที่ยวชมครับไม่ไกลครับ เส้นทางเลียบลำพูนนั่นเอง เส้นทางเลียบ ถนนรถไฟเส้นทาง เลียบทางรถไฟครับ ลำพูนเชียงใหม่ มาง่ายครับ สวยมาก มุมไหนก็สวย อุโบสถ ถ่ายมุมไหนก็สวยครับ สวยงามมาก โอเคครับ ไปต่อ ครับผม ครับวันนี้ก็ปั่นเบาๆครับ ปั่นเบาๆ ปั่นคนเดียว วันนี้เลียบทางรถไฟครับ วันนี้ปั่นเลียบทางรถไฟมาเจอวัด วัดต้นผึ้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ วัดต้นผึ้งครับ ตำบลเมืองงา เข้าไปชมนิดนึงแล้วก็ปั่นต่อ มาแยก เมืองงาเลี้ยวขวา ออกมาถนนโรงพยาบาลนะครับ ออกมาถนนโรงพยาบาลลำพูนเข้าริมปิง ออกแม่ของ ระยะสั้นๆเบาๆครับ นี้จบที่สะพาน อินทรวิชัยนะครับ วันนี้ จบ สะพานอินทรวิชัยครับ กลับบ้านกัน โอเคครับ วันนี้ปั่นเบาๆครับ วันนี้ปั่นเบาๆ เอาเงินนิดๆครับ โอเคครับถ้าชอบวิดีโอก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับฝากติดตามกดติดตามนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม ไปครับวันนี้ เรากลับบ้านกัน เราออกจากแม่คอง กลับบ้านทางดงครับไปครับ โอเคครับ วันนี้ บ๊ายบายโอเคครับกลับบ้านครับ